ยืนยันแล้วแฝดน้องของน้องธีร์และน้องพีร์เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่สร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันจนมีทายาทแฝดระหว่างนักร้องหนุ่มชื่อดัง บีมกวี และภรรยาสาวคนสวย ออย อภินพร ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของน้องธีร์และน้องพีร์ โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง และตอนนี้สาวออยก็กำลังตั้งครรภ์ลูกแฝดท้องที่สองหลายคนอยากรู้ว่าเป็นแฝดชายหรือหญิง หรือแฝดชายหญิง งานนี้หนุ่มบีมกวีก็ได้เฉลยแล้วค่ะว่าเป็นแฝดหญิงทั้งคู่ น้องธีร์และน้องพีร์กำลังเป็นพี่ชาย ต้องบอกเลยค่ะว่าแฟนคลับต่างเฮลั่น รอชมโมเมนต์พี่ชายน้องสาว ต้องน่ารักมากๆแน่เลย ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com